ก็มาถึงเทปที่ 4 นะครับ ประมาณนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใครที่ยังไม่ไปดูเทป 1 2 3 นะครับ ก็รีบไปดูซะนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดว่าเขาเรียนอะไรไปบ้าง และเขาใช้เวลาประมาณไหนเขาถึงจะมาขับมาจอดแบบนี้ได้ และเขาทำอะไรบ้างในวันวันหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ถึงขั้นมาเป็นการฝึกการจอดรถในลักษณะของการจอดในชีวิตประจำวัน และก็การจอดที่จะเอาไปใช้ในการสอบนะครับ ผมมาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับรถจะต้องขนานอยู่ในช่องจอดของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นขนานด้านขวาหรือขนานด้านซ้าย และตัวรถนะครับจะต้องเก็บล้อให้มันตรงนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ มาร์คพร้อมแล้ว <laughs> กับอาการเริ่มเหนื่อย <laughs> เอาถอยหลัง
เบิ่งพยายามเบิ่งอย่าถอยนั่นหลาย
อย่าใจร้อน ค่อยๆไป พ้นปุ๊บก็หมุนพวงมาลัยกลับเลย อย่าไปรอนาน
ตามก็เล่า
<laughs> คนลุ้นก็ลุ้นจังเลยนะครับ มันเหมือนกับการสอบจริงเลยนะครับ ตอนนี้ เส้นที่พื้นนะครับ เราขีดไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้รู้ว่าเป็นแนวตรงนะครับ เวลาถอยหลังเข้ามานะครับ การถอยหลังนะครับ คนขับจะต้องถอยมาประมาณเสาที่1ด้านซ้ายของคนขับเองนะครับ ตูดรถถึง จริงๆต้องเลยมานิดนึงนะครับ อันนี้คือเลี้ยวเข้าเร็วเกินไปจะทำให้การ
ตามได้หน่ะมาก
อาจจะเฉี่ยวชนได้
เดินหน้าก่อน
<laughs> มีตัวช่วยด้วยนะครับ ตอนนี้ จะไม่มีการบอกแล้วนะครับ จะเป็นการฝึกในการควบคุมของคนขับ ผมจะไม่บอกซ้ายไม่บอกขวานะครับ เพื่อเป็นการดูว่าฝึกมาแล้วมันใช้งานได้ไหมนะครับ ค่อนข้างแก้ไขสถานการณ์ได้ดีแล้วนี่ <laughs> เมื่อกี้นี่เกือบชนเสาแล้วนะครับ ตอนนี้รถเข้าไปข้างในเส้นแล้วนะครับ เหลืออยู่อย่างเดียวคือการทำขนานนะครับผม แล้วก็ระวังการเฉี่ยวชนนะครับ รถที่ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ดูว่าจะสามารถเดินหน้าแล้วก็ผ่านได้ไหมนะครับ
น่ากลัว
ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกัน มันอยู่ในเส้นนะ แต่ว่าตอนนี้พยายามจะมาแก้เพื่อให้มันหนักกว่าเดิมได้นี่มันจะเพิ่มให้ตัวเองลำบากขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะเดินหน้าแล้วปรับเป็นขนานก็จบปัญหานะ แต่นี่ กว่าจะคิดออกมาได้ ต้องไม่เฉี่ยวชนนะครับ นี่คืออยากได้เกินไป
อันนี้ยังก็บอกเบิ่งข้างหน้า
อยากจะขนานเกินไปมันก็ชนนะครับ มากเอ้ยจะ
น้องมาคือบ่เบิ่งข้างหน้าข้างหลังแน่
เราอย่าไปอยากได้มากเกินไป อันเนี้ยเป็นการที่ขาดความมั่นใจนะครับถ้าโผล่หัวเมื่อไหร่แสดงว่าเราเริ่มมั่วกับตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มมั่วกับการขับด้วยนะครับตอนนี้ เพราะที่ผ่านมาคือกว่าจะได้มาขนาดนี้ก็เอาการอยู่นะครับพวงมาลัยใช้แล้วคืนด้วยมาก
เออขึ้นพวงมาลัยแล้วก็เดินตรงเลยนั่นน่ะ
ก็นี่แหละนะครับเห็นพร้อมกันทั่วประเทศแหละนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนี่แหละคือมือใหม่นะครับ
ขึ้นพวงมาลัยเดินตรงแม่มาใจเราได้เมื่อกี้นี่
ก็ยังไม่เข้าใจเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วเดินหน้าเป็นครั้งที่4แล้วนะครับ เหลือ2ครั้ง3ครั้งนะครับเหลือ3ครั้งเพื่อที่จะปรับขนาน ถอยหลังเป็นครั้งที่5ถ้าคิดว่าขนานเราหยุดนะไม่ต้องไปต่อเด้อถ้าไปต่อมันเป็นการเพิ่มโจทย์ให้ตัวเองมากขึ้นยากขึ้น มันไม่รู้จักคืนพวงมาลัย นั่นแหละ มัน
แล้วหมุนลอยสิ
เอาหมุนลงไปหมุน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าทำได้นะครับทำได้แต่ว่ายังไม่เก่งนะครับดูจากไหลทางด้านซ้ายยังมีระยะที่จริงๆแล้วคือพอดีแหละ เพราะว่าถ้าตั้งกลวยครบฝั่งนี้มันก็จะชิดฝั่งนี้เลยนะครับ ถือว่าดีนะครับถือว่าดีแต่ว่าปวดหัวน่าดูนะครับคนขับนี่ผมบอกเลยว่าเวลาไปสอบจริงนะครับเป็นไงมากเวลาอยู่คนเดียวเป็นไง
งงอยู่ครับ
งงอยู่ครับนะงงอยู่ครับนั่นแหละฟังไปผู้ใดฟังออก <laughs> งงอยู่ครับวันนี้ <laughs> ไปมาร์ค
พอดีป่ะครับแบบนี้ครับ
โอเค
พอดีเห็นมิ
คือยังไงล่ะ
แล้ว
กรรมการเขาจะไม่คุยกับเรานะอย่าลืมนะเวลาไปสอบนะ
ครับ
เราจะต้องรู้ตัวเองว่า
ถ้าเปิดกระจกเนี่ยมัน
โผล่หัวดูอะไรดูว่ากันไปแต่ว่าคุณจะต้องเข้าใจตัวเองเรื่องพวงมาลัยตรง
พ่อกาได้อยู่ครับ ครับ
มันจะผ่านตั้งแต่รอบแรกแล้ว
เนาะมาบ่ขึ้นพวงมาลัยเรามาก็เดินตรงไง
นี่ดูครับ
ครับ
มีคนให้รายละเอียดด้วยนะครับโอเคไปเข้าไปข้างในมาร์ค
เอาก้นเบิ่งเนี่ยจะบ่ไปขับบ่ขับอะไรขึ้นมาดอก
แมนแล้วให้โบขับให้ดูไหม แต่ว่าจะจำได้หรือเปล่าไม่รู้ไปเรียนมา 7-8 เดือนนะครับ
บ่ได้
คนเรียนมากับคือประมาณว่าเป็นพื้นฐานมีอยู่แล้วนะ อยากลองไหม
เอ๋พ่อตัวหนูบ่กล้าวะ
ไม่ต้องเร่งคันเร่งไงก็อยู่แต่กับเบรกไงก็เหมือนมาร์คทำ
หนูจำบ่ได้ว่าอันไหนมันอยู่หม้องใด
ออกก่อนมาร์คตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับให้ผ่านแล้วเอารถออกมาครับขอบคุณสำหรับการติดตามเทปนี้นะครับกว่าจะทำได้ขนาดนี้ก็เอาการอยู่นะครับ บางทีก็ผ่านแล้วแต่ถอยหลังชนก็มีนะครับ
จอด
คนที่ยืนดูก็ลุ้นไปด้วยว่าจะเบรกไหมนี่แหละนะครับประเด็น คืนได้แล้วพวงมาลัย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าสนใจจะเรียนนะครับก็สามารถโทรเข้ามาที่ 0883350072 ครับอย่าไปคิดเยอะครับผมว่าเรียนนะดีที่สุดแล้วนะครับ
แม่นผู้ใดมาเป่าอีหยังหลินนี่ ประเทศไทย
มาถอยมา ทำจนกว่าเราจะจำได้นู่นแหละนะครับผม เราอยู่ที่อำเภอชนบทนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ ก็ อยากเรียนจริงๆก็โทรเข้ามาได้นะครับ อย่าไปคิดเยอะครับ เพราะว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของผมนะครับ เวลาที่มาเรียนแล้วก็เป็น หลักสูตรที่ครูเขาจะหาวิธีการสอนนะครับ แต่ละคนทักษะคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับ เราจะสอนจนกว่าท่านจะ ขับเป็นนะครับ ซึ่งใช้เวลา เราสามารถเร่งด่วนได้ครับ คุยกันได้ทุกปัญหาของการขับขี่นะครับ จะทำยังไงให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ
โอเค
อ๋อ
ขาขึ้นดอกแค่สามหลังเดินมาเดินมา
พอ
เดินมาขึ้นดอกโอเคเดินมา
ช้าๆเวลาไปอย่าไปปล่อยเร็วช้าๆพวงมาลัยควรจะหมุนอีก ช้าๆสังเกตจากเส้นด้านขวานี่มันดูง่ายๆมาก คือมันใกล้ฝั่งไหนดูฝั่งนั้นก็ได้มันไม่เกี่ยวว่าจะไปดูแต่ซ้ายอย่างเดียวก็ได้ เบรกก่อนคิดดีๆก่อน 98% แล้วนะครับเหลืออยู่แค่การทำขนานแค่นั้นนะครับ อันนี้คิดผิดนะครับหมุนพวงมาลัยผิดข้างนะครับตอนนี้ เหมือนคิดถูก นะครับ พวงมาลัยที่ใช้นะครับทำยังไงกับมัน ศูนย์พวงมาลัยตรงแล้วนะครับก็ถือว่า จบปัญหาของการขนานนะครับก็คือผ่านนะครับ มาดูกันนะครับถ้าคิดว่าผ่าน อยากลงมาดูนะครับ นี่เห็นไหมพอฝึกไปเรื่อยๆระยะการอันนั้นมันจะการที่เราฝึกมันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ คือรู้มากขึ้นนั่นแหละ เห็นไหมมาร์คถ้ามาร์คใจเย็นลงอีกสักนิดนึงนี่นะมันจะง่ายขึ้นฝั่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าฝั่งนี้จริงๆแล้วมันมีอยู่4กลวยนะ คือมันจะรู้ว่ามันชิดอยู่แล้ว อันนี้มันดูห่างเพราะว่ากลวยเราตั้งแค่2นะ ถ้าตั้ง4มักจะได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ดังมากขึ้นตีตาตีตานั่นแหละ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เข้าไปใหม่
ไม่ว่า
นี่แหละคือตัวนี้แหละจริงๆแล้วนะถ้าทำไม่ได้หรือว่าถ้างงๆอ่ะยิ่งเหนื่อยเลย
อ่า
อันนี้มันทำได้อยู่ไง แล้วมาดูการเดินหน้าเข้าจอดนะครับว่ามันจะง่ายเหมือนถอยหลังเข้าจอดไหมนะครับสำหรับเทปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับถอยหลังออก
อาจารย์อยู่
ถอยหลังผ่านเด้อมาร์คถอยหลังไปถึงนู่นเลยถอยหลังตรงในเลนของมันนี่แหละเลนขวานี่แหละ